อันนี้เรือไปส่ง อุบาสิกา ชุมชนกลุ่มหนองวัด มาเยี่ยมครูบาเคน กับ
อ๋ออันนี้ธรรมดากับเครื่องราคาขึ้นราคาลงมันถอยหลังได้เหมือนหลังมีเกี่ยวปากเกี่ยวหยังเหมือนหน้าหลวงพ่อ
อันนั้นเขาตัดยาก็ได้
แม่นครับ อันนี้สำหรับคนผู้ดีเขาชี้ ยังคนไปทางไหน ไป ผมว่าจำพรรษาอยู่ในขึ้น ไหน อยู่นี่เราที่ว่านั่งเอาเด็ดเด็ดรางวัลที่หนึ่ง เออก็หลวงพ่อบอกดิฟังตัวเออก็
ถ้าอยู่โลนฝนจะมา น้ำมันลดได้
คุณนะ
<laughs>
ผมตอนหลวงพ่อไปผมไปหยุดอยู่ป่าผู้ดีเด้ให้มันเศร้าล่มก่อนเด้ผมยังไปเงี้ยบ้าน เลี้ยเลี้ยหางนั่น
เมื่อวานนี่ผมมามันยังขามคู่หัวได้มันขาม
ครับครับนั่นครับไหลมาทั้งที่กัน มันสิมาห่มกันอยู่แก่น ที่หาสะพานนั่นน่ะอยู่หมองใต้ศาลนั่นมานี่หมด มาเก็บน้ำก้อนหมด ครับ
คนน่ะไปแย่งขี้หน้าเขาว่าได้
เห็นแต่มาหาเพิ่นนั่นล่ะไปโพสต์เนี่ยมื้อเช้าเออไปเบิ่งว่าไทยเพิ่นนั่นหลวงพ่อที่ว่าลมของยาน เออ จังได๋ครับ ว่าไปเบิ่งน้ำเพิ่นน่ะ ตัวหมดนั่นน่ะหลวงพ่อทักใส่นั่นน่ะคนนั้นน่ะ มีไงกับ
ตอนนี้น้ำกำลัง ลดลงเรื่อยๆ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงน้ำก็ลดลงประมาณสี่นิ้ว อันนี้คาน ศาลาโบสถ์ เมื่อวันที่ห้าตอนนั้นยังเห็นฐานพระอยู่ประมาณ ห้านิ้ว ฐานพระพุทธรูปองค์นี้ตอนวันที่ห้ามา ตอนบ่ายโมงยังเห็นอยู่ ยังเห็นฐาน พระพุทธรูปองค์นี้อยู่ แต่วันนี้วันที่เก้าไปแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มลดแล้วตอนนี้ ตอนก่อนจะมานั้นตอนมาถึงใหม่ๆวันที่เก้านี้ ท่วมหน้าตัก ส่วนศาลาเมรุนี้ก็ ประมาณ พื้นอ่ะติดติดพื้น ตอนนี้ลดลงไป ตามสภาพ ขณะนี้กำลังหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่นกำลังจะเดินทางกลับหลังจาก มาเยี่ยมครูบาเคน
มีศีลแน่เด้อจะเป็นคนดีหู บอ กรรมดีเฝ้าก่อชั่วร้ายหายนี้เลิกกัน มีความสุขนั้น ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน วันก่อนทำบุญด้วยกันยิ่งทำลายยิ่งดีทำได้ มั่นใจแท้เด้ ทุ่มเทรักษาศีลเรื่อยมา เป็นสิ่งศึกษา คอยหาเวลาสงบใจ รับจากพระมา พึ่งพาพระรัตนตรัยถึงกายจะอยู่กับใจ แต่ศีลธรรมตามมาเป็นเงา ศีลห้าอย่างเดิมช่วยเติมลงในแผ่นดิน เป็นความเคยชินสร้างบารมีของเรา บ่เป็นผลเสียมีแต่ได้มีผู้เฝ้าเป็นความดีอยู่ที่ตัวเรา บ่มีศีลเขาว่าคนบ้า มีศีลแน่เด้อจะเป็นคนดีหู บอ บ่ต้องคอยรอรักษาศีลได้ทุกเวลา มีประโยชน์มากมายมีศีลย่อมสุกุรา เอาศีลห้าขจัดปัญหา จะนำพาสังคมร่มเย็น มีศีลแน่เด้อจะเป็นคนดีหูบอ บ่ต้องคอยรอรักษาศีลได้ทุกเวลา มีประโยชน์มากมาย มีศีลย่อมสุขอุรา เอาศีลห้าขจัดปัญหา จะนำพาสังคมร่ม เย็น
เป็นแต่ปลาร้ายเนาะ เป็นแต่ปลาร้าย
สวัสดีค่ะ ขอสายกับผู้ใดล่ะคะ อ๋อ สิชวนไปเฮ็ดบุญหรือคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ โทรชวนทำบุญ แต่คุณกลับไม่นึกชอบ แลกเหรียญโทรบอก ตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากชวนสร้างบุญ ตามใจให้มีคุณธรรม วันใดบ่ได้ทำงาน ไปนั่งฟังพระเทศน์ยังดี
บริเวณพื้นที่ของเขต
อย่าได้รำคาญ
ตำบล
หากโทรนั้นเสียงดัง
ดอนช้าง กับตำบล
บ่อยๆ
บ้านว่า
เห็นใจกันหน่อย บ่ค่อยรับสายสักที
เรือ ท่าเรือ
อย่าให้รอช้า
ห้วยน้อยบ้าน นาโพนทอง
รอแล้วเจ้าคงรู้ดี เบอร์โทรที่ทำงานมี ที่ให้ทำหายหรือยัง วันนั้นโทรมา ทำไมจึงรีบวางหู ตั้งใจจะชวนเจ้าอยู่
บ่
หรือไม่ชอบฟังธรรม
ไอ้ ชาวนาอยากได้น้ำฝนบ่อยากได้น้ำท่วม
ก็คงบอกใจ
อยากได้ แต่น้ำฝนไม่ใช่ได้น้ำท่วม
ในยามเช้าใส่บาตรพระบ้าง ให้ใจสมหวัง ให้ชีวิตมีแรงใจ อยากชวนทำบุญ
มองได้ช่องแคบบ่
บอกคุณรีบทำดีกว่า
ช่องแคบช่องแคบ
หรือว่ามื้อหน้า
ก็พอดีแล้วนะ
จะโทรมาชวนเจ้าไหม บ่มีอิหยังชวนฟังธรรมะสุขใจ วันนี้ก่อนสิวางสาย ขอฝากใจให้คิดถึงธรรม อยากชวนทำบุญ บอกคุณรีบทำดีกว่า หรือว่ามื้อหน้า จะโทรมาชวนเจ้าไหม บ่มีอิหยังชวนฟังธรรมะสุขใจ วันนี้ก่อนสิวางสาย ขอฝากใจให้คิดถึงธรรม
รถเก๋งเห็นเครื่องนึงเรา ตอนไปว่าเห็นเครื่องนึงเนี่ย
อาจารย์พูดมาสั่นอาจารย์ อันนี้เราเขาเขาเขาเยาเรียดีดีเขาจะ เรียกว่าไง เขาเรียกคันไปอ่ะนี่มันจากได้คันนี้ มันดีว่าน้ำมันบ่มีมันนะ ยังมาคันนี้ไป
นี้ก็ เข้า ท่าเรืออยู่ตรงที่ท่าเรือ ออกวัด